สวดมนต์เพียรทำอีพีสองของวันที่สิบเจ็ดหกเดือนสิบสองนะครับต่อจาก EP แรกนะครับอีทีวีโสภพระคารา阿拉หังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกัวิทุนอนุตตะโรปุริสัทธามัสารติสัทธาเทรมนุสสานังพุทโธเบกาวติสวะขาโตเะกวตตาธโมสันทิติโกกาลยิโกเอหิปิจิโกปัญญิโกปัจจตังเวริปโกภูวิจูหิติ ปุตติปันโนภะเขวะตัวสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะเขวะตัวสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะเขวะตัวสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะเขวะตัวสาวกสังโฆญาติธั้มจัตตาลีปุริอริคานิอัสปุริสปุคาราเอสภะเขวะตัวสาวกสังโฆอหุไนโยปะหุไนโยทักขิีไยโยอัญชลีกัรลานีโยอนุตตรังบุญญยเกษตังโลกัสสาติกินดามณีปิยังมมตังยัสสังทังสังโกนังอุปสังติสิเนหังมาตาปิตาวะโอราหังปะโพตัญจะ มหาราชาตังวังมัโปสังถุโนทีปังกาเดเทวสุโปเสธิกินจิเทวเยสโกปัชัมทัสมิกินเนวาทันตาปิยังกันตังสาริุโตภะวังตุเมเสธิราถานชนะนเยเมณิจินดาปิยังจะท่านนางสัพเพชนะพักหุชนะปิยัมมะมะสักกัตตวพุทธารังตานังโอสัทถังอุตมาวะรังหิตตังเทวมนุษยานังพุทธเตชเชนนาโสธินาัสันตุปัทวาสัพเพทุกขามูปัสมเมตเต สัพกตวะธรรมารังตานังโอสถังอุตมังวรังปารีรางหูปัสมันังธรรมเตเชนะสโสธินานัสสันตุปัถวาสพเพยพยาวูปัสมิตุเตสักกตวาสังฆะรังตานังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสธินานัสสันตุปัถวาโรคาวูปัสมิตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณาสัมปันโนสุขโตโรกัวิทุนันุตโรปุริสธรรมมาซาฤติสธาเทลมนุสานังพุทโธภควาติสวะขาโตภควาตาธโมสันทิตโกกาลิโกเอหิปสิโกปนายิกโกปจตังเวโภโหวินยูหิติสุปฏิปนโนภควาโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปนโนภควาโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปนโนภควาโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปนโนภควาโตสาวกสังโฆ ยาที่ทำจัตตาลิปูนี่อายุคานี่อาจสัปุนี่สปุคาราเอสัพพะควาโตสาวกษสังโฆอาหูนายโยปาหูนายโยทักขินายโยอัญชอรีการันยโยอนุตารังบุญยักเขตตังโลกัสติจินดามณีปิยังวัตังยัสสังทาสังกวนัอุปสรรติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตังวางมโพสันถุโนติปังกาเรเทวสุโพเสติกินกิเทวเย สกุปชันทัสมิงกินเนวาทันตาปิยังกันตังสาริพุตโตพระวันตุมีสิทธิราถังชน,นานัเยมันิจินดาปิยันจะทานางังสัพเพชนาพระหูชนาปิยมมะ,มะสักกตกตะวาพุทธรังตนานังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตชนินาโสธินานสันตุป,ปัฏฐาสัพเพทุกข,ขาวูปัสมิตุเตสักกตกตะวาธรรม,มรังตนานังโอสถังอุตมังวรังปาริลาหูสัสมนงังธรรม,มเตชนินาโสธินา นสันตุปทวาสัพเพพยาบูปัสมิตุเตสัจกตวาสังฆาลังตานงโอสัทถังอุตมังวรังอาหุนายังตามหุนายังสังฆเตเชนะโสทินานสันตุปทวาสัพเพโรคาบูปัสมิตุเตอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณะสัพพโนสุขตโรกัมิทุนอนุตตโรปุริสธรรมมาซาติสาทระมนุสานังพุทโธภควาติ วัขาโตภควตาธโมสัถิติโกการิโกเอหิปัสิโกโอุปนิยโกปัจัตตังเลวิปภูวิญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติธรรมจัตตาริปุริอายุคานิอาศปุริสปุคาราเอสภคกวัตโตสาวะสังโฆอหุนายโยปาหุนายโยสักขินายโยอัญชนิกะดานิโยอนุตตรังบุญญเขิตังโรกัสติ จินดามณีปยังมาตังยะสังคาสังโกนะผู้ประสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตังวะตังวะตังวังมะปภสันทุโนทีปังกเรทิโอสุโปเศรษฐิเอสิโผลงเลยกินจิตเทวเยสโกปัจฉังทัศมิงกินเนวาทันตาปิยังกันตังสาริปโตพวันติลี สิทธิราษัาชนะนั้เยมณีจินดาปียังจะท่านังสัพเพชนวาวระหูชนาปียังมะมะสัจจตาวะพุทธท่านนงตานังโอสถเถรตามังวารังหิตังเทวมนุตสานังพุทธเตชนาโสธินาณสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปัสมินตุเตสัจจตาวะธรรมะนังตานังโอสถเถรตมังวรังป,ปาริราหูปัสมานังธรรมพุทเชนาโสธินาณสันตุปัทถวาสัพเพพย,พยาวูปัสมินตุเต สัจจตวาสังฆารตานโอสถังอุตมังวัลังอามุนายังปาหุนายังสังฆเตชินาโสทินานัสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสัมมิตเตะยจียสนาการตาพุทธาชีวามารังสวาหนังจตุสัจจาสะพังละสังเยวิวิงสูนาราชภา ตันหงกรากรธาทายกรจารธาโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปทิติตามะหังมทัมเทเะมัทเกเตมุนิสราสีเสียอิติทิตโตมะหังพุทโทธธรรมโมทวีโลจเนสังโฆปฏิทิโตมหังอุเรสภะคุณาระโกภัททเยเมอนนุลุโทโารีปุตทโตทจัทาคิเน โกเทโยปิธิพาคัสมิงโมคราโนจะวามเกศคิเนสวานมหังอาสูงอนันทะราคุโลกัสโปจะมหามาโนอุภาสงวามักโสตเกเจสโตปิธิพาคัสมิงสุริโยวะปะปังการู นิสันโนสิิสัมปันโนโสทินติโสพิติโสิโตมุนีปุงขาโวกุมารกัสโปเทโรมะเหสีจิตตะวาทโกโสมะโสมันหังเทวะวัฒนเนนิจังปฏิทิฐาสิคุณารตโร คุณโออังคุริมาโรจะอุปารีนันทะเสวรีเถราปัจจะอิเมชาตาณราเตติลากามะมะเสสาสิติมหาเิราวิชนาชินาสาวกาเอเตสิติมหาธิราชิตวันโตชินุราาัสาชรันตาสีลเตเชนะอังธรรม เจสุสันติตารัตะนังปุระโตอาสิทักกินีเมตตาสุตตกังทักขาชังไปทักชังคังปัชะโตอาสิาวามเมอังคุริมารกังคันธโมและปาริตันจะอาพานันพิยะสุตตกังอากาเส ชาตนังอาิเสสาปการสันติตาชินานานาวะระสันยิตาสัมตับาปาการะลังจตาวาตะปิตาลัสันชาตาพาหิลัตนัถุปัทถวาอาเสสาวินะยันยันตุอนังแตชินาเตชะาสาวาสัสโตมี เกเจนะสัทธาสัมพุทธะปัญชลีชินาปัญชรมัตนันหิวิหารันตังมาหิตตะเลสัทธาปาเรตุสมังสัีเ,เตมหาปุลิสภาอิเจวามันโตสุขโตสุรขโขชินานุภาเวนะ ชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังฆานุภาเวนะชิตตัมตารโยสัง,รสงธรรมานุภาว่ปปาปะลิตโตจรามิชินะปัช,ชาเมติพาวุสหกินิจิสสานุพันตังสิงเขลขะรังอุพิตโคล,ลจาจเสนมะรังทาราทานาทิดินที่ทังมวิชินาชิตาวามุนิโธตันเตจัสสะพะวจเตยชยมังขาริ มาราติเลกมพิยุินตะสัมภารันตินโมคัมปน,นาและกล่าวะ่ามาคมท้ทายักขังขันเตยสุทานตวิชินาชิตวัวามุนโธตันเตยชัสาภวิตเตชัยมังคารานีนาราจิลินท้เชวรงังอธิมาตภูตังตาวังขิจกะกมัสานิวะสุธารุนันตัง เมตตามผู้เสกับวิชินาชิตวามุนินโทตันเตจัสสาผวาตุเตชยมังฆารานีอุติข,ดขัดคามติหัดทาสุทารุนังตังทาวันติโยชนานะปะถังคุยมาวรังตังอินทีพิสังฆาตามันโิตวามุนินโทตันเตจัสสาภวาตุเตชยมังฆารานีกัตตาวานากัตถังมุท่ารังอิวงังอิวคะคัมภะ คำพินิยาจิตญายะทุกทาวาจะนังชนะกายะมนเนีสันเตนสาโสมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวตุเตชะยามังคารานิสัจจาวิหารยะมติสักจกวาทักเจตุงภาวาวาทาพิโรปิตมะนังอติ อันท้าูตังปยาปธีปัชะลิตโตชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภะวัตุเตชะยมังรานินันโทตัพทะาผู้ชักทางวิผูทางมหิตทางปเาเาุเตหนา้าเถระภูชักเคนะทมาปะยันโตอินทูปธีสวิชินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาพระวัตุเตชะยมังรานิ ทุกขาหัดทิธิถผู้สัจเคณะสุทาหัดหัดขังธัมมังวิสุทธิทชติมีดทิภาทิภากาพิธานังยานาคเทนนาวิชินาชิตวามุนิงโธตันเตจัสสาภวตุเตชะยมังคารานิเอตาปิพุทธ ทัชยมังคระอาถังคาถาโยวาจโนทินัตทิเนเสระเตตะมะตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอาทิขามีนะนารสปัญโยมหาการุนิกโกนาโุหิตยายะสภาปานินางปุเรตวาปารามีสัภาปาตโตสภโภ ทิมุตมังเอเตนะสกวะเชนะโหตุเต,ต,เตชยมังคารังชยันโตโพธิยาวูเรสกัยานางนันทิวัตนโนเอวังตะว,วังวิชโยโหอิชย,ยัสสุชยมังคาเลเอปมาเอปราปรชิตประปรังเกเศเสป,ป,ปัตถาวิปปคาเล อภิเษกสัมภพุธธรรมนักขัตพัตโตปโมคติสุนักขตังสุมังฆราสุหปาตังสุวิตังสุขโนสุภุโตจตุสุสุยิถังพรหมจาริสุปทักฐินังกายกรรมังวาจกรรมังปทักฐินังปักฐินังมโนกรรมังปฏิคิเตปทักฐินาปทักฐินานิกตะวารัปปตเถปทัฏฐานะ พระวันตุสัพพมังคเครงรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติพระวันตุตีพระวันตุสัพพมังคเครงรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติพระวันตุตีพระวันตุสัพพมังคเครงรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติพระวันตูตียาเทวตาสันติวิหารวาสินีรูเปคะเรโพธิคะเรตาหิตาหิตาธรรมะทาน เนนะพวันเตปุชิตาสถิงกโรเตมะกโรโเตถาวิหารมทะเลเถราจมัตนานวกาจะพิขโวสารามิกาธานาปติอุปาสิกาขามาจะเทสานิคามาจะอิสระสัปนะภูตาสุขิตาพวันตุเต ชราพุทชาเยปินะอันทสัมภวาสังเสธชาตาอภาวูปัตติกานายิกาเอนิยานิกังธรรมวรังปฏิจจะเตสัพเพปทุกขสาักรโรตุสังฆยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมธทารังปะอุปรา สังโฆโหตุสัมมโฆวะอัายะจะหิตายะจะอัมเหรัขันตุสัทธโมสัพเพปิธรรมะมจารินโนวุติงสัมปาป,ปุเนยามะธรรมะมอริยประปเวทิเตปะสันเนโหตุสัพเพปิปาณินโนทุทธาสารเนสัมมาทารา,าวชวัชชนโตการเทวรปชวัชชนโต พุตติ์พาวายะสตานังสม,มะสม,มิติงเอสัมมิทังเนตุเมนทันหน่งมาตาปิตาจะอัตตะชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังทำมเมนน่าราชาโนปชังรักขันตุสัพทาทุกขับปัจจานิทุกขา,จจา,กขาพายาปัตตาจานิพายาโสกับปัตตาจานิโสกาโหตุสัพเพปีปานิโน เอตวัตตาจะอำเหหิสัมะตังปุยสัมปทังสปเปเทวามูโม,ม,มทันตุสพพะสัมปติสศทธยิยา,านาังทันตุสทายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิระ,ระตาโหตุขันฉันตุเทวตาคาตาสเพพุทธาพระรันตตา เจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะติเชนรักขันพันธามิสัพพโสควตุสัพพังสุมังขารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสสิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสทาสโสติ โติโหตุนิรันตะังโหตุสัพพังสมาเขารังรกคันตุสัมพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิลันตรังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอริธาอนุภาพแห่งความเพียรอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตายด้วยการสวดสาสยานบทสวดมนต์พระสวดพระปิมและพระขาถาล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงจเจริญและทางโลกและทางรามขอทรงเทศเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวด สัทยายมน์และธรรมะเหล่านี้เมื่อนโม,ม,มทนาแล้วปวดอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลปิดตายอดเจตีเรียนยอดเจตีเรีนยนไหวโคหกแปดจนตลอดวัตถุมงคลที่สามสี่สร้างขึ้นให้เป,ปลี่ยนไปด้วยในพวกแห่งควาพักปร,รินจงสมเร็จศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ